สวัสดีครับดีครับจัดส่งแต่เช้านะครับขอบคุณลูกค้ามากนะครับก็เป็นรุ่น M191 นะรุ่น3หนุ่ม3มุมนะนี่ท่านก็เลือกรุ่น M191 เนาะเป็นโค้ดเนาะก็ของเดบิวนะครับช่วงนี้โปรโมชั่นนะครับ 2,000 บาทครับได้พร้อมแก๊สนะฮะใหม่ๆนะครับไปเล่นฮะเต็มๆนะแล้วก็ลูกบีบี500นัดแล้วครับเป้า10 แผ่นนะครับผมนี่จัดส่งให้เลยครับเดี๋ยวผมจะรีวิวเช็คนิดหน่อยว่าสินค้ามันดีหรือเปล่าฮะนี่เปิดใหม่เลยนะครับแกะใหม่ๆเลยนะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวลองดูก่อนเนาะนี่ก็เอาแม็กโคซินออกมาก่อน นะครับแล้วก็ลองล็อกดูก่อนนะฮะโทษนะครับนี่ฮะถ้าล็อกอย่างนี้คือล็อกขึ้นยิงไม่ได้นะฮะกลไกทำงานนะไม่บีบอ่อนยิงไม่ได้บีบอ่อนยิงได้โอเคกลไกผ่านนะฮะ นี่เดี๋ยวเราก็ลองทดสอบดูก่อนนะฮะว่า ความแรงความ อันนี้ไม่ใช่ความแรงฮะคือว่าทำงานปกติหรือเปล่าก่อนส่งเนาะส่วนใหญ่มันก็ต้องทดสอบนิดหน่อยนะครับ ใส่นิดหน่อยก็พอนะฮะ เอาแบบให้ลูกค้าไปทดสอบที่บ้านอีกทีนะครับไปเล่น แค่ก็เหมือนรุ่นเดียวกันนะครับผมลายพราง ครับ โอเคนะครับลองดูนะว่ามีแก๊สหรือเปล่าเรากดดูนะฮะถ้าตึงๆนี่มีแก๊สนะฮะโอเคนะฮะ ก็ดูเงียบนะครับไม่มีรั่วนะครับแต่ก็ถ้ารั่วซึมเราก็สามารถเปลี่ยนยางลงลิงก์ใส่ยางใหม่ได้นะครับใช้สายไฟซิลิโคนก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะตัดใส่ให้ไปใหม่ครับโอเคนะครับลองดูนะครับผม เดี๋ยว ทดสอบยิงแล้ว เราก็จะ ถอดแมกกาซีนเนาะ เอามาติดซิลิโคนให้นะครับทดสอบนะฮะ แม่นนะครับผม โอเคนะฮะค้างสไลด์นะครับแม่นฮะ <laughs> สวยงามครับรุ่นนี้น่าเล่นนะครับ ก็ราคาประหยัดด้วยนะครับไม่แพงถูกที่สุดในร้านเลยนะฮะโปรโมชั่นก็ถึงจนกว่าโปรโมชั่นจะหมดนะครับสนใจทักมานะครับก็มีหลายรุ่นฮะรุ่นอื่นก็มีนะฮะของ QE ก็มีเยอะนะครับ สสุนแล้วก็ปืนยาวปืนอะไรก็มีนะฮะเลโก้อะไรแบงก์กันก็มีนะครับอุปกรณ์อะไรมีหมดถ้าสนใจก็ทักมานะครับผม แล้วก็ช่วยแชร์ช่วยติดตามนะฮะ ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับบ๊ายบายครับ